เป็น skinhead ใช่ไหมพี่ หรือเป็นรองทรงสูง เออ สั่งให้ถูกนะพี่ พี่สั่งทีแรกเขาก็เขาก็มึนตึบอยู่เนี่ย ช่างน้ำตา
ลองทรงสูงเนาะ
น้ำตาเหนื่อยน้ำตาเล็ดแล้ว
เหรอ
ใช้รองฟันมาเลยค่ะ
เบอร์สองก่อนค่ะ
เออเอาเบอร์สองสไลด์ขึ้นไปก่อน อืมทีแรกนั่นลูกค้าสั่งเป็นอเมริกันรันบินนะ ซึ่งอาจารย์ฉวีไม่เคยเรียนมาก่อนนะ แล้วก็ตัดไม่ได้ด้วย ก็ช่างใหญ่ก็ถามว่าเป็น skinhead ไหมเขาบอกไม่ใช่ เป็นรองทรงสูงไหมเขาบอกใช่ นั่นแหละ อืม เราจะเรียกเป็นรองหวีรองหวีก็คือรองฟันก็ได้ ส่วนเบอร์เนี่ยนะครับ ความเหมาะสมก็อยู่ที่เบอร์หนึ่งครึ่งเบอร์สองนะ ข้างบนเอาสั้นไปเลยนะพี่นะ ไถรองฟันเบอร์สองสั้นไปเลยนะ โอเค ตัดเลยนะครับ เพราะผมข้างบนบางแล้ว
อิมานิ ยังภันเต ภัตตานิ สังฆ
ถ่ายย้อนขึ้นมานะครับ ผมที่มันย้อนต่อ
จตุปัจจยานิ สัพพนิวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง
อืมตอนนี้ก็ใช้รองฟันเบอร์เบอร์หนึ่งนะครับ
ยะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เขาจะทำการไล่เฟดนะ
ถวาย ภัตตาหารถวายเป็นสังฆทานจตุปัจจัย ดอกไม้ธูปเทียนกับของที่เป็นบริวาร
กำหนดความขาวนะครับ
เหล่านี้
ขึ้นไปดูหนะกลางใบหูเลยนะครับ
ต่อพระภิกษุสงฆ์ทรงทราบเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อความเจริญแก่ข้าพเจ้าแก่ครอบครัวของข้าพเจ้าตลอดกาลและนานเทอญสาธุ อนุญาตถวาย
สไลด์ขึ้นไปนะครับทำนวลตัวนี้ไปเบอร์หนึ่งทำนวลนะ
อนุโมทนาสาธุ อนุโมทามิ สาธุ อนุโมทามิ สาธุ สาธุ อนุโมทามิ สาธุ สา
ใช้เบอร์หนึ่งครับสไลด์ขึ้นไปนะครับ เพื่อให้มันนวลนะ มันกลืนกลืนขึ้นไปนะครับ
สาธุ แต่ก็ยากยากไม่ง่าย อนุโมทนาสา
ตรงไหนที่มันดำดำเข้มอยู่ก็ถอยคันโยกสุด เป็นเบอร์หนึ่งครึ่งนะครับ หรือว่า สี่จุดห้า มิลลิเมตรนะผมพี่ได้ ตรงนี้นะครับตอนฉวีก็ไปหาลองฟันเบอร์ ศูนย์จุดห้า นะ ปรับกันศูนย์นะครับ นะครับ ถ้าเราปล่อยให้ตัวเองแก่ลงไปเนี่ย ไม่โดยที่ไม่ทำอะไรเลยนะ มันจะเป็นง่อยนะ แล้วก็สมองมันจะช้า ถ้าดูสังเกตถ้าถ้าผู้ป่วยติดเตียงอะขาจะลีบนะ สังเกตเพราะอะไร เขาไม่ได้ออกกำลังกาย โดยเฉพาะอาชีพที่เป็นกายนักกายภาพ เขาคนเขาเรียนน้อยนะ ทีนี้ ค่าบริการก็แพง เพราะฉะนั้นนะครับ คนที่อายุมากต้องแนะนำให้ออกกำลังกายนะ ทำ เป็นงานอดิเรกก็ได้ ตัดผมตัดหญ้า ซ่อมนู่นซ่อมนี่นะครับ ให้ขยับร่างกายด้วยนะ ไม่งั้นโรคภัยไข้เจ็บมันจะเยอะ ทีนี้ก็ทำนวลนะครับ ลบเส้น ตอนนี้ถอยคันโยก สุดนะครับ แล้วก็ใช้ ศูนย์จุดห้า แทงๆขึ้นไปนะ ตรงไหนที่มันมีความเข้มความ dark นะ
อิโตสังพุทธปิติ เตสิเตสิกิงกรณานังวินาสุวิ วิรมะอาอุนะโมพุทธายะ มีไฟให้กันพุทธันตุสันเต
ใช้แปรงปัดตัวหน่อยนะครับ แปรงที่คอครับ เดี๋ยวสวม เดี๋ยวใส่ เดี๋ยวถอดนะครับ เพราะเราถ่ายถ่ายขาวนวลคืนเราต้องอะไร ไล่เฟียด ไล่มันแรงเงาให้มันนวลนะครับ ให้มันกลืนขึ้นไปที่สุด
อันนี้ชื่อเพจอะไรครับอาจารย์
เฟดกลางพี่
เพจอะไรนะ
กลางกลาง
กลาง
ครับ ไม่สูง ถ้าสูงก็มันจะหมดอยู่แล้วพี่ หัวพี่จะหมดอยู่แล้ว มันจะไม่เหลือ แต่แนะนำนะครับ ถ้าศีรษะแบบนี้แนะนำให้ตัดเป็นนวลกลืนธรรมชาตินะ ไม่แนะนำให้ตัดเฟดนะ ยกเว้นลูกค้าแบบ สั่งหรือหรือร้องขอนะ เนื่องจากมันมันไม่เหมาะ เพราะข้างบนก็ขาวข้างล่างก็ขาว นะ แต่ก็อยู่ที่ว่าลูกค้าสั่งนะ เอาตามที่ลูกค้าสั่งมันง่าย เพราะลูกค้าเป็นคนจ่ายเงิน มันยังยังไม่สวย เอาหวีมาไล่ใหม่ งานยังไม่เสร็จเลย เอาแป้งมาโปะไปแล้วทีนี้มาฝังลูกตาตัวเองแล้วก็ปัดออกอีก เอาใหม่ ตรงนี้มันยังดำอยู่ ไม่สวย อย่าลืมนะทิ้งหวีไม่ได้นะครับ การ ตัดผมนะ เก่งแค่ไหนเขาก็ใช้หวีกันทั้งนั้นนะ อย่าลืมครับที่จะเก็บหวี ข้างบนให้มันกลืนๆที่สุดอ่ะ อืม เนี่ยส่วนจุดที่ไม่ควรทำตัดเฟียดเพราะอะไร หนึ่งนะครับข้างบนเขาบางครับ สอง ข้างข้างล่างตรงนี้ท้ายทอยเขาปูด แล้วก็อะไรมีหลุมมีบ่อเยอะนะครับการที่ไล่เฟด ถ้าเรามือใหม่หลีกเลี่ยงนะ มันไม่สวยมันเหนื่อย มืออาชีพเขายังไม่ไล่เลย แต่อาจารย์ฉวีว่าวันนี้ฉันจะไล่ให้ดู คือไล่ออกจากบ้านนะ นั่นแหละ นี่ อืม นี่ยังดำอยู่ ใช้ปลายหวีสิคะเออนั่นแหละ ซ้อมมาสี่ปีแล้วก็ต้องต้องซ้อมต่อไปนะครับเนื่องจากมันยังไม่เนียนพอ นะชอบทิ้งหวีนะครับ ชอบทิ้งหวีนะครับ พอทิ้งหวีก็จะอะไรงานไม่เนียบนะ ไปสอบที่สถาบันคุณวิชาชีพเขาก็ให้ตกนะเพราะอะไร คุณจะเก่งลองฟันแต่เขาไม่ยอมรับอ่ะ เพราะฉะนั้นคุณต้องเก็บรายละเอียดด้วยหวีนะครับ ดีขึ้นนะครับก็สวยขึ้นนะ ดูให้มันดีๆ แนะนำนะงวดหน้าตัดเป็นนวลกลืนนะ
ตัดอะไรนะ
นวลกลืนไม่ขาว
นวล นวลกลืน
ครับ ตัดเป็นเป็นธรรมชาติ แต่ถ้าตัดไปแล้วพี่ชอบก็ต้องสั่งเขาบอกว่าให้ตัดขาวนวลกลืนไป ตัดสั้นๆเกรียนๆหน่อยก็แล้วกัน อยากจะเรียนตัดผมกับช่างใหญ่นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ และ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า เก้า นะสถาบันสอนตัดผมอาจารย์ใหญ่ตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธิน ห้าสิบสอง ตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญเขตสายไหมนะครับกทมวันนี้ขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย